เมื่อโมนาลิซากินส้มตำ เผ็ดจนน้ำตาไหลอาการก็จะเป็นแบบนี้ เผ็ดเหลือเกิน ไม่น่ากินเลยอ่ะ ยืนสวยๆดีอยู่แล้ว ไม่น่าอยากลองเลย ส้มตำเผ็ดจริงๆ เมื่อบาร์บี้อยากกินส้มตำท่ามกลางบรรยากาศสวยๆ ทุกคนวันนี้เรามาทานส้มตำกันนะคะ แต่ว่าสวยๆแบบบาร์บี้จะทานเผ็ดมันก็กระไรอยู่นะคะ เดี๋ยวเผ็ดมาน้ำหูน้ำตาไหลไม่สวยค่ะ บาร์บี้ขอเปลี่ยนเป็นทานส้มตำแบบสวยๆแทนนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศสวยๆเลยค่ะ เมื่อคลีโอพัตราลองกินส้มตำแต่ด้วยความสวยนะคะ กินเผ็ดไม่ได้ เดี๋ยวน้ำหูน้ำตาไหลจะไม่สวยนะคะ ก็ทำเป็นมะละกอสวยๆให้คลีโอพัตราทานแบบสวยๆนะคะ นี่เลยนะคะ สวยแบบนี้ต้องทานมะละกอสุก คู่กับบรรยากาศสวยๆกับคลีโอพัตรา